เดินทางฝ่าฟันจนมาถึงวันขึ้นปีใหม่กันอีกครั้งนะครับ ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับช่วงเวลาและผู้คนมากมาย ที่มีความหมายกับชีวิตของเราเสมอมา
เอาหมุนเราหมุนตัวอยู
และ ตลอดไปนะครั่บ
อ๋อ
Oh, the sad, so to say, sad, so so to say. ไหนดูสิ
ห้องน้ำโถส้วมชักโครกสายฉีดมีเครื่องทำน้ำอุ่นครับทุกคน ดูจากในห้องโอ้มีแอร์ด้วยนะ แล้วตอนนี้ประมาณเที่ยง เที่ยงแต่เข้าได้แล้วใจดีมาก
ทางขึ้นอย่างชัน
โอ้ยหนาวเนี่ย เราจะเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเราเข้ามาก่อนอยู่แล้วแหละค่อยออกไปตอนเย็นกินหมูกระทะอีกทีตอนนี้ก็เที่ยงนะ
เที่ยงแต่ว่าแบบเย็นอะ นี่ไงหนีห่าว
แล้วถ้าหนาว ที่พักขึ้นเยอะ
นี่หนึ่งหกแปด
อ่า
เคยทักมาถามแต่มันเต็มด้วยแหละไม่งั้นก็คงเอาแล้ว
ที่เกือบโดนมิจฉาชีพเล่นนะนะ
อืม
จองห้องพักเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องระวังมิจฉาชีพดีๆนะเช็ค
ต้องเช็คเพจดีๆดูยอดไลค์ดูแบบ
เช็ค อ่า
คอมเมนต์ตามโพสต์ถ้าแบบว่าโพสต์ไหนมีกดโกรธนี่
อ่า
สงสัยไปก่อนเลย
อ่า
นี่ไงวอลเล่เฮาส์ที่เราเคยมาพัก
ใช่ใช่ใช่นี่นี่อันนี้เราเคยมานอนที่นี่นะที่เจ้าของ น่ารักมากก็ลองมาติดต่อกันได้ที่เรานอนเรานอนห้องนี้เลย ห้องเขาจะดูแบบว่าเก่าๆหน่อยแต่ว่ามันก็เท่ดีนะ
เป็นวินเทจอะแนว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 วินเทจ
เท่ ใช่ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมากินหมูกระทะของ เราเรียกเขาว่าเจ๊อ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
เขาชื่ออะไร
เขาชื่ออะไร แล้วทรงเขาก็ดูเหมือนเจ๊ไงเราก็เลยขออนุญาตเรียกเขาว่าเจ๊ เราคิดถึงหมูกระทะเขามาแบบ
ชั่วโมงละร้อย
คิดถึงหมูกระทะเขามาสามปีอ่ะ แบบเป็นหมูกระทะร้านหนึ่งที่แบบคิดว่าถ้ามารักไทยก็ต้องกินอ่ะ
ที่พักขึ้นเยอะมากอะ โห เยอะนะน่ะ
ถือว่าบ้านจัดสรร สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านรักไทยนะ เรามาถึงกันไวมาก เพราะอยู่ใกล้ปางอุ๋งเลย เรามาขี่รถเล่นรอบหมู่บ้านกันก่อน บรรยากาศโดยรวมเราว่าเสน่ห์ของบ้านรักไทยก็ยังเหมือนเดิมเลย เป็นที่ที่ทำให้เราคิดถึงแล้วอยากกลับมาซ้ำๆทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศมั้ง เลยแวะซื้อชุดเป็นพ็อปก่อนไปหาอะไรกินกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูรีวิวมาน่าจะอร่อย แบบไม่ปรุงอะ แบบเส้นเล็ก แบบบ้านเราอะ หมายถึงว่าที่เราเคยกินกันแหละ น้ำซุปก็ หวานแบบ เบาๆโอเค เธอลองของเธอดูหม่าล่าเป็นไง แต่นี่คิดว่าไม่ต้องปรุงนะ
ชิม อืม
ใช่ป่ะ
เหมือนแบบ ซุปหม่าล่า
ใช่ป่ะ
กินแบบหม่าล่า เข้มข้นอยู่แล้วนะ
ลองกินลองกิน
น่าจะเป็นเส้นมันนะ
เหรอ
อืมอร่อย ลองชิมของเรา
ก็เป็นแบบเส้นมันแหละ แต่แบบไม่ได้เหนียวนุ่มอ่ะ มันจะเป็นแบบว่า เส้นๆเลยแหละ ส่วนหม่าล่าก็ ก็เขาทำมาดีแบบ เหมาะกับการกินเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
รีวิวทำไมใครอยากรู้
เมื่อกี้เรากินนี่นะ กับนี้ อร่อย ลอง ป่ะ
ไม่รู้เหรอ
เธอจะถ่ายใช่ไหม
เออ
ว้าว
มีมัทฉะไหมคะ เอาเป็นชาเขียวมัทฉะหวานน้อยค่ะ
โกโก้เย็นครับ สั่งเครื่องดื่มเสร็จก็เลือกที่นั่งได้เลย ชั้นสองของร้านจะมีมุมยอดนิยมอยู่ อยากได้รูปก็อาจจะต้องนั่งรอกันหน่อยนะทุกคน บางทีที่นั่งเต็ม มุมนี้เลย เรานั่งกันแค่พอได้รูปได้ฟิลก็กลับไปนอนพักกันก่อน ก่อนจะออกมาอีกทีก็ตอนเย็นเลย หาหมูทะกิน สวัสดีตอนห้าโมงนะทุกคน เราแอบไปหลับมา ตอนนี้เราว่าจะออกไปหา โต๊ะ นั่งกินหมูกระทะ ริม อ่างเก็บน้ำนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลย
ดูเครื่องดื่มก่อนไหมเธอ
โต๊ะนี้เลย
ว่าหมาล่าไม้เอาร้านไหน
ร้านไหนดีวะ
ร้านนี้น่ากินนะเหมือนในนั่นเลย
อ๋อ เหมือนลากเกอร์เหรอ
เออเหมือนร้านเกอร์เลยนี่ราคาตามหน้านี้
อ่า หม่าล่านะ เหมือนร้านโปรดเราที่เราชอบอ่ะก็เลยมาลองดูเห็นเขาย่างแห้งๆด้วยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
พริกไส้หมู
อุ๊ย ลองดิ มีติ่มซำอะไรบ้างเหรออ๋ออ่าโอเค เราเอานี้สาหร่ายหอมหมูสับขนมจีบหมูฮะเก๋าขนมจีบกุ้งสี่เข่ง
อืม
ได้ครับ
ได้
คือไม่รู้ว่าภารกิจเราเฟลไปนะ ที่มาหาหมูกระทะร้านเจ๊อะแต่เราจำได้ว่า
หาเจไม่เจอค่ะ
ร้านประมาณเนี้ย ร้านอยู่แบบท้ายๆเลยอะเราไม่มั่นใจว่า จะใช่หรือเปล่านะ ก็สามสี่ปีที่แล้วอะ เราจำได้ว่าอร่อยมากอร่อยมากแบบ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปมาแล้วเป็นหมูกระทะเราชอบของของเจ๊ที่สุดละแต่เราไม่รู้ชื่อร้านชื่ออะไรนะตอนนั้นอะ ตอนนั้นเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวา จำได้แค่นี้เลย น้ำจิ้มไม่เหมือนเดิม อยากเฉลยแล้วอะ ลองเลยดีกว่า
เป็นไง
แค่ไม่เหมือนเจ๊เฉยอะเราก็เลยแบบว่า อืมอย่างเงี้ย นั่งแป๊บเดียวหมูกระทะหม่าล่าติ่มซำก็มาเสิร์ฟ ฟ้าจากที่สว่างๆก็เริ่มเปลี่ยนสีค่อยๆชมพูขึ้นเรื่อยๆ ของจริงโคตรสวยทั้งอากาศทั้งสีของฟ้าทั้งหมูกระทะทั้งแสงไฟของหมู่บ้านทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย เสน่ห์ของบ้านรักไทยสำหรับเรามันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าตัดเจ๊ออกไปแล้วเนาะที่นี่ก็ไม่เหลือโอเค เชื่อจะแข็งตาย หนาวชิบหาย
วิกินหมูกระทะจนหน้าอ้วนเลยอ่ะ
อ้วนอยู่แล้ว
<laughs>
ความหนาวเท่าไหร่ไม่รู้แต่ดูไอ้น้ำเกาะหมวกหนาวจัด นี่ แสงไฟตอนกลางคืนของบ้านรักไทยตอนเราขี่กลับ โคตรสวย ตอนนี้เราก็เข้ามาอาบน้ำกันเสร็จแล้วนะหลังจากที่กินหมูกระทะกันมา อากาศมันโคตรหนาวเลยอ่ะหนาวกว่าปางอุ๋งหนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาอีกอ่ะวันเนี้ย ไฟจากเต็นท์ของเราที่จะเห็นรักไทย ก็จะเป็นประมาณนี้นะเผื่อทุกคนมาแล้ว เรานึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเราให้ดู นี่คือจุดที่เรามองเห็นบ้านรักไทยจากที่พักนะ ตอนกลางคืนคือควันบนน้ำขึ้นเลยอะอากาศเย็นมากทุกคน นี่บรรยากาศตอนเช้าจากมุมที่พักเรา กองทัพเรือบ้านรักไทย เออ อาหารเช้าของที่พักจะอยู่ที่ชุดละร้อยห้าสิบนะทุกคน จะได้ข้าวต้มไข่กระทะซาลาเปาทอดประมาณนี้เลย
เฮ้ย จากนั้นน่ารักอะ
คาเฟ่ขึ้นไป ถึงแล้วคาเฟ่
เธอกินกาแฟ
อืม
เดี๋ยวเราสั่งชาเขียว
<laughs> เธอสั่งให้เราเลย เราอยากกินกาแฟอะไรเธอสั่งให้เราหน่อย
เธออยากกินคาปูชิโน่เนาะ
อืม
โอเค เอาคาปูชิโน่เย็นไม่หวานเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ บ๊วยหมักชาอูหลงค่ะ เอาสามแก้วเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็เอา อยากได้แบบเป็น pure มัทฉะไม่นมไม่น้ำตาลค่ะ เย็น อืม
ฉันเอาแอลมอนด์ดีกว่าเราอยากกินแอลมอนด์ layer cake
อัลมอนด์ layer cake ค่ะ
หลังจากออเดอร์เสร็จเราก็ได้ที่นั่งริมกระจกเลย โชคดีมาก คาเฟ่ที่เราอยู่ตอนนี้เราว่าถูกต้องมาก แต่งมาได้เหมาะกับสถานที่สุดๆสำหรับเราอะนะ ที่นี่เขามีทั้งมุมถ่ายรูปและที่พักเลย แล้วกาแฟกับขนมเค้กนี่ดีเลย ไว้มีโอกาสมาลองกันดูนะ ร้านนี้แนะนำเลยทุกคน ทำถึงจริงเว้ย
อันนี้ชิมแล้ว
เป็นไง
อร่อย อยากซื้อผงกลับบ้านเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าเขามีผงขายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามเขา คืออยากกินทั้งมัทฉะ และกาแฟก็เลย สั่งหมดเลย
เชี่ยอันนี้ก็อร่อยว่ะ
กาแฟอร่อยปะ
อร่อยข้างบนมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นวิปครีมผสมกับฟองนมหน่อยอ่ะมันจะหนาๆเนื้อแน่นๆหน่อยแต่ว่ากาแฟดี
อืม อืม
ใช่ปะ
โคตรดีอ่ะ
ครับ <laughs> อันนี้เป็นบ๊วยอูหลงนะ บ๊วยอูหลงเขาบอกให้คนืก่อน
อ ม กาแฟดีโคตร
ใช่ปะ
จริง ชาเขียวก็ดี มัทฉะ
แล้วคนน้อยด้วยนะ
ดีสัส อันนี้คืออะไรนะ
เป็นกาแฟ
อูหลง
กาแฟโซดาชาอูหลงใส่บ๊วยอะไรวะ
ไม่ใช่กาแฟ มันคือชาอูหลง
ชาอูหลง
ชื่อมัทฉะดีสัส
อร่อย เหมือนในเนี่ย เหมือนชาบ๊วยที่ ที่มันสดชื่นอ่ะ
อืม
โคตรสดชื่นอ่ะ ดีดีดี
โอ้โห แล้วมัทฉะคือราคาดีมาก เก้าสิบห้าบาท ดีจริง จริงๆปกติมัทฉะมันต้องแพงนะ
อืม กินนี่ดีกว่า
อันนี้คืออะไรนะ
อัลมอนด์
อัลมอนด์
layer
คัตเตอร์คอตตอม
custom <laughs> กินกิน ก็ดี หรือ เยี่ยมหรืออร่อย หรือ
ก็อร่อยนะรสชาติดีนะนะ
คล้ายๆทอฟฟี่เค้กอร่อย
ไม่ผิดหวังนี้ขึ้นมาตอนแรกว่าจะไปอีกร้านหนึ่ง
อืม อันนี้เป็นร้านใหม่ ที่ไม่รู้ว่า เก่าใครไหม
อืมมันสดชื่นนะ
อยากให้ใส่ชากาแฟ
อร่อยนะ
ตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่สีออนนะ เตรียมตัวแล้ว
เข้าเชียงใหม่
เป็นทางไปทางดอยแม่อูคอ แล้วก็วนไปเอ่อทางดอยอินทนนท์นะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสีออนโฮมสเตย์กัน ระยะทางจากบ้านรักไทยไปสีออนโฮมสเตย์นี่ก็ไกลเอาเรื่องเลย ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลอ่ะ ขี่รถยาวๆ สามชั่วโมงครึ่ง ขี่จนปวดหลังเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสีออนโฮมสเตย์จะเป็นยังไง เจอกัน อี พี หน้า จนถึงตอนนี้เราขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามให้เรา นี่ก็ใกล้จะปีใหม่ละ หวังว่าทุกคนจะผ่านปีนี้ไปพร้อมกับความสุขนะ เราพบกันใหม่ปีหน้า บาย
เศร้าเลย
เออ
ไม่เจอหมูกระทะร้านเจ๊
แล้วเมื่อกี้ไปเดินตามหามาด้วยนะเว้ย ไปเดินตามหาแบบไปหยุดหน้าร้านจ้องจ้องน้ำจิ้มเขาอะ
เออ
แต่ไม่เจอว่ะ
สามสี่ปีแล้วแกก็คงไปไหนตอนไหนแล้ว
ถ้าเจอได้มีโอกาส
แต่อร่อยจริงร้านเจ๊อ่ะ
ช่วยมาดูอะ
น้ำจิ้มแกทำเอง
ช่วยคอมเมนต์อะไรไว้หน่อยนะเจ๊ อยากตามไปกินร้านเจ๊อะ
<laughs> เจ๊จำหน้ามึงได้มั้ง
ถ้าเจ๊เปิดร้านจะเดินมาแบบนี้ไง
I will through so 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 อู้